มาเด้อ มานามาท่งกับยายท่งเด้อนี่ มาจับปลา ยายท่งมาบ่ทันดอก เขาแล้วก่อนเหรอ โอ้ย เจ๊เพ็ญหันหน้ามาเบิ่งดู คือสิแล้วย้อนเจ๊เพ็ญเนาะ เฮ็ดคือหลายต่อไทบ้านดงเค็งเอ้ย จอบอีหยังมันย่องย่องแย่งแย่ง
เอ้ย น้ำ
อันลุงสุกเจ้าแนมมาเบิ่งดูลุงสุก เจ้าหันหน้า เจ้าก็จะงามเป็นพิเศษแต่ เออ
คือจับปลา อู้
เขามา มาซ่าโพด ยายท่งมาซ่าโพด เขาแล้วหนีจาก ยายท่งบ่ฮู้จับปลาพี่น้อง มาจอบซื่อๆ โพน เขาสิกลับบ้านแล้ว เขาแล้วล่ะนะ จับเอาให้เพียนแล้วสิได้เป่งน้ำลง ปลาเพิ่นก็เอาขึ้นถังขึ้นโอ่งหมดละ บ่ทันได้ไปส่องอยู่ วัยรุ่นกินส้ม โบดอิงโอมกลับบ้าน วิวอยู่ท่งอยู่ท่าจ้ะพี่น้อง มาหาตา ก็เลยมาสูบปลากัน ก็บ่ไปส่องดอกปลาพุ้น ปลาอยู่ในรถละ เพิ่นเอาขึ้นรถเบิดละพุ้น ในถังน้ำแข็งพุ้นจ้ะพี่น้อง ในถังพุ้น อยู่หลังรถ เพิ่นแล้วพอดีพี่ เอาไว้เป็นหน่อเป็นแนวเนี่ยก็ได้ดอก อย่าเพียนหลายต่อ มาเมืองงัวเมืองควาย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพร้อมจ้ะพี่น้อง นี่ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ
อย่างเราก็กินได้
สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า